รอยเชื่อมฝีมือดี และมีความคิดที่บรรเจิด สร้างงานสร้างรายได้กันไปเถิด เพราะนี่คือ การสร้างงานสร้างรายได้ผ่านฝีมือชาย มีกินมีใช้ ไม่อดตาย ไทยทำไทยใช้ นี่คือ Make in Thailand สำหรับเครื่องนวดข้าว ตอนนี้กำลังจะขัด และทำสีเจียแต่ง รอไปเถิดลูกค้าเอ๋ย รอให้ผม ได้เฉลย ว่าผม จะทำงานส่งลูกค้าที่ไหนแล้ว หางเรือหางสั้น วันนี้ เสร็จแล้วครับผม เหลือแต่ทำ cover และเจาะรูสล็อตสำหรับขันน็อตเครื่องยนต์ 6.5 แรง 7.5 แรง และ 8.5 แรง ใช้ร่วมกันได้
สวัสดีครับผมช่างกอล์ฟอานนท์ครับวันนี้พบกันในวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 ครับ หางเสือเรือหางสั้นครับผมเมื่อวานนั้นเกือบเสร็จไปแล้วครับ วันนี้ครับผม เราจะเชื่อมเต็มครับ เชื่อมเต็มใส่ cover ใส่ rib เรียบร้อยฮะโซ่ใส่เรียบร้อยนะครับ โซ่ใส่เรียบร้อยลองหมุนดู นะครับให้ตัวได้ดีนะครับ ใส่เรียบร้อยทีนี้เราจะเชื่อมเต็มแล้วนะครับผมปิด cover เรียบร้อย การส่งลูกค้านั้นก็ต้องใส่น้ำมันนะฮะเชื่อมเต็มไม่เป็นตามดหรือตาปลานะครับหากเป็นตามด ก็ต้องเชื่อมปิดอีกครั้งไม่ให้มีรูนั่นเองครับใช้ฝีมือนะครับผม ฝั่งนี้ครับเราจะยังไม่เชื่อมนะครับเพราะเชื่อมแล้วจะดึง เราจะมีวิธีและมีเทคนิคนะครับใส่เข้าไปฮะ มาครับผม ใส่ลิบเลยนี่คือลิบครับ ลิบเพื่อใส่ไม่ให้ แกนเพลานะครับดึงเบียดไปบิดมานะครับนี่คือ standard ที่ต้องมีนะครับผม มี rib นะครับรูต้องมี ripper นะครับผม รูต้องทำ ripper ตอนนี้ ตัวแรกขึ้นเวทีครับผม 11 นาฬิกาครับครึ่งวันนะครับผมจะเร่งครึ่งวันให้เสร็จนะครับครึ่งวันจะทำหางเสือเรือนี้ให้เสร็จนะครับครึ่งวันหลัง จะทำเครื่องนวดข้าวให้เสร็จนะครับเนื่องจากตอนนี้วันที่ 7 ฝนตก พายุเข้าพ่นสีไม่ได้เราทำงานในร่มกันครับผม ใส่ลิฟเลยครับผม ใส่ลิฟ หรือ ภาษาอีสานบ้านเราใส่เอ็นฮะ ภาษา ทางเครื่องกลทาง standard ของอังกฤษ นี่ก็คือ rib ญี่ปุ่นนี่ก็คือ rib ครับผม เราจะเชื่อมเป็นจุดนี่คือการเชื่อมแบบ spot นะครับเป็นจุด หากเชื่อมเต็มยาว เหล็กบิดนะครับผมเหล็ก 1.5 มิลบิด เราจะละลายเหล็กหนา3มิลมาใส่ 1.5 มิล นี่คือเทคนิคการเชื่อมนะครับผม เชื่อมแบบ spot เชื่อมแบบ spot นะครับ เชื่อมเหมือนจะอ่อนแต่มีจุดแข็งนะครับผม เราจะละลายเหล็กหนา3มิลมาใส่ ด้านล่างนะครับผมซึ่งเป็น 1.5 มิล และเป็นเหล็กซิงค์นะครับการเชื่อมนั้นก็จะมีการฟู่ฟองอากาศมีออกซิเจนเข้าไปทำให้เกิดเป็นตามดตาปลาได้ เราจะมีเทคนิคการเชื่อม ทำไงไม่ให้เป็นตาปลา ทำให้ไม่เกิดตามดนะครับผม การที่ผ่านโรงงานอุตสาหกรรมชั้นนำระดับโลกก็มีฟอร์มในการเชื่อมมีการ test member ก่อนที่จะเชื่อมงานจริงนะครับ test หมด บางที่ก็เชื่อมแล้วต้องเอ็กซเรย์ดูนะครับผมภายใน อย่างเชื่อมท่อ นะครับไม่ว่าจะเป็น กลุ่มงานของปตท.หรือว่าเชล เชื่อมท่อนั้นต้องเอ็กซเรย์นะครับผม และต้องฝึกฝนลงไปเชื่อมในทะเลด้วยนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยครับผม พอเชื่อม ริบเรียบร้อยเราจะเชื่อม รอบเพลานะครับ ชิ้นงานนั้นจะไม่ดึง เราจะเชื่อมรอบเพลา เพื่อจะไม่ให้ชิ้นงานดึงเชื่อมกันเลยครับ ทีนี้เราจะเชื่อมฝั่งไหนดึงฝั่งนี้เรียบร้อย เราเชื่อมฝั่งนี้ครับ เชื่อมแล้วเพลาจะดึงกลับ เรามีริบแล้วริบด้านนี้แล้วเพลาจะไม่ดึงโอเคนะ เพลาจะไม่ดึงกลับ เชื่อมเลยครับผม เชื่อมรอบเพลา ฝั่งตรงข้ามริบ เชื่อมเลย เราจะละลายเหล็กหนาลงใส่เหล็กบางครับผม จะไม่เกิดเป็นตามดนะฮะ บางทีไม่ใส่หน้ากากไม่เห็น น้ำเหล็กไหล ช่างบางคนก็เชื่อมจนเป็นตาปลาเลยแล้วกันครับผม นะฮะมีตาปลาที่ไหนก็ลำบากที่นั่นเดินเจ็บเท้านะครับ ทำงานไม่ได้และไม่มีใครจ้างนะครับผมหากเป็นตาปลานะ <laughs> โอเค กลิ่นตาปลาก็จะเน่าเหม็นหน่อยๆนะฮะ ทำความสะอาดชิ้นงานครับผม ด้วยแปรงลวดหรือแปรงทองเหลือง ต้องไม่มีสแลกติด ถ้ามีสแลกติดนั้น เราก็จะเชื่อมเป็นตาปลาอีกครั้ง ละลายเหล็กหนาใส่เหล็กบางเช่นเดียวกันครับผม เชื่อมอย่าให้มีรอยรั่วครับ เราใส่หน้ากากเราจะเห็นน้ำเหล็กที่ไหล นะครับน้ำเหล็กที่ไหล ลงมาจะปิดรอยเชื่อม ปิดรอยรั่วให้หมดนะครับผม โอเค หากเป็นตาปลาเจียใหม่ เชื่อมใหม่นะครับผม ทีนี้ จะเห็นได้ว่าเหล็กจะมีความบิดนะครับเกิดความร้อน ปล่อยให้เย็นครับ ปล่อยให้เหล็กเย็นเดี๋ยวเขาจะคืนตัวเอง ปล่อยให้เหล็กเย็นก่อนนะ ขอสแลกครับผม ขอสแลกฮะ ทีนี้การเช็ค ว่าบิดไม่บิดได้ accuracy ขนาดไหน เอาฉากครับผม มองผ่านแสง นะครับ ฉากบิดไม่บิดเรารู้ครับเพลาตัวนี้บิดไม่บิดรู้ ได้ นะ ทีนี้ฝั่งนี้เราดึงไปแล้วเราไม่ต้องเช็คแบบนี้ก็ได้นะครับผมจะเช็คก็ได้ ก็ได้ standard ไม่บิดเช็คฝั่งใน โอเคไม่บิด นะครับปล่อยให้เย็นครับปล่อยให้เย็น เหล็กก็จะคืนตัว เรามา test ดูว่าหมุนได้ไหม หมุนได้ เพลาก็จะไม่ฝืนนะครับเพลาก็จะไม่ฝืนนะหมุนได้ หมุนได้มาขึ้นเวทีต่อ เชื่อมฝั่งนี้ครับผม เชื่อมรอบนอก cover รอบนอกจะดึงเหล็กที่บิดนี้ให้อยู่ นะครับเหล็กที่บิดนี้ให้อยู่นะ เจอเลยครับผมนี่ก็เหมือนกันละลายเหล็กหนาใส่เหล็กบางครับ เราจะเดินแนว โดยการเชื่อมแท็กแต่การเชื่อมแท็กนั้นน้ำเหล็ก จะไหลเข้าไปติดกัน ไม่เกิดเป็นตามด ก็จะมีเทคนิคการเชื่อม มีเทคนิคการเชื่อมนะครับผม นะ การที่ผ่าน standard มานะครับการที่จะเช็ค accuracy ต่างๆเราต้องทำ reference จุดอ้างอิงทีนี้เราดึงทะแยงต่างๆเพื่อที่จะสร้าง face bit นะครับ base fit นะครับ base fit ก็คือความระนาบ ของชิ้นงานเพื่อที่จะ มี plane เช็ค plane มี line point เพื่อจะได้ จุดอ้างอิงนั่นคือ reference นั่นเองครับ ทีนี้เครื่องมือการวัดก็จะมี Simcor Romer Faro นะครับ Festron ต่างๆผมก็เคย ไป train ให้ หน่วยงานเครือที่เป็นบริษัท ในเครือรอบโลกเช่นกันนะครับ Accuracy ต่างๆผมต้องไปเช็คให้เขานำเครื่องจักรไปแล้วลงลายการผลิตแล้ว ติดตั้ง installation แล้ว ก็ต้อง train การใช้งาน train การ installation โดยผ่านเครื่องมือ Fetron Cimcor Faro Romer Arm ต่างๆที่ใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์ลากไปจากประเทศไทยนะครับหรือญี่ปุ่นลากมา เราเช็คช่วยกันได้แทนกันได้เครื่องจักรที่ผลิตในไทย ส่งขึ้นเรือไป30วันเพื่อไปอินโดนีเซียผมก็ไปอินโดนีเซีย ไปอินเดียไปมาเลไปไต้หวันไปปากีเอเชียโอเชียเนียเราจะไปหมดนะครับ สำหรับญี่ปุ่นเขาจะเลือกไปแคนาดายุโรปหรือเราไปแทนเขาได้นะครับนี่คือการผลิต เครื่องจักรในไทย บริษัท Engineering ผลิตเครื่องจักร Installation สร้างโรงงานทั่วโลก เราจะมีเครือข่ายทั่วโลก นะครับอาจจะ7ที่ในโลกแต่เราสร้างเครื่องจักร ให้ประเทศในเครือทั่วโลกนะครับฐานการผลิตสร้างที่ไหนก็จะไปที่นั่นรถรุ่นใหม่เกิดขึ้นที่ไหนก็จะทำที่นั่น นะครับการที่จะมี accuracy การที่จะมี standard นั้น ก็ต้องผ่านโรงงานเหล่านั้นแหละครับผม USA United Kingdom อังกฤษ G Standard Industrial นะครับ Japan Standard Industrial หรือ GIS นะครับหรือมอกบ้านเราอันนั้นก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากแล้วล่ะครับผมมาขึ้นเวทีกันต่อ ขึ้นเวทีกันต่อนะ คุยเพื่อให้ชิ้นงานมันเย็นนะครับผมถ้าร้อนเกินไป ไม่ดีครับบิด ถ้าชิ้นงานร้อนเกินไปจะบิดนะฮะ ทีนี้การเชื่อมไม่ลากยาวการเชื่อมแท็กการเชื่อมสปอตนั้น เพื่อจะไม่ให้เหล็กบางมันบิดนั่นเองครับ นี่คือเทคนิค ถ้าเป็นเหล็ก 20 มิลเชื่อมลากยาวเลย ทีนี้ผมจะใส่หัว ใส่หัวเชื่อมนะครับไม่ใช่ใส่หัวนี้ ใส่หัวเชื่อมสะบัดหา สะบัดเหล็กบาง นะครับให้เหล็กหนานั้น ลวดเชื่อม น้ำเหล็กไหลลงจากหนาลงบางนะครับ สะบัดหัวนะ โอ้ยสะบัด คนละสะบัดนะครับผม ที่ไหนมันรั่ว ก็สะบัดจากเหล็กหนาใส่เหล็กบาง ได้ยินเสียงฟอฟอฟอรั่วนะครับผมเนื่องจากเหล็กมันห่าง แล้วมีเหล็กบางกับเหล็กหนา เชื่อมไฟแรงเพื่อละลายน้ำเหล็ก ให้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันได้นะครับผม ผมจะเคาะสแลกให้ดูครั้งเดียวเลยนะฮะ ทีนี้จะเชื่อมด้านใน ทำความสะอาดชิ้นงาน ทำความสะอาดชิ้นงาน มา ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว เรียบร้อยฮะ ขอแสลกฮะ ขอแสลกแล้วจะให้ดูของแท้หรือของเทียมนะครับผม ให้ดูว่าช่าง เป็นของแท้หรือของเทียมนะฮะโชว์ฝีมือกันเลยนะครับผม หลายคนก็สงสัยทำไมช่างก๊อฟไม่เชื่อมเต็มเหล็กบางครับผมเชื่อมเต็มแล้วบิดนะ เชื่อมเยอะแล้วบิดนะครับผม เราเชื่อมเยอะไม่ได้ เชื่อมเต็มแนวไม่ได้ ต้องเชื่อมเป็นสปอต ให้เหล็กนั้นดึง โอเค รถยนต์นะครับเขาเชื่อมเป็นจุดสปอต เหมือนกันครับผมเหล็กบาง แต่รถยนต์มีความแข็งแรงนะครับแข็งแกร่งจบครับผม พอเย็นตัวแล้วก็หมุนได้ง่าย เย็นตัวแล้วหมุนได้ง่ายพอเหล็กเย็นนะครับผมเหล็กจะคืนตัวนะมาดูครับ เป็นไงกันบ้างครับรอยเชื่อม นะครับรอยเชื่อม รอยเชื่อมนะ ไม่มีคำว่า มอดเจาะหรือตามดตาปลาอย่างใดครับจบฮะจบนะครับผม ตอนนี้ cover นะครับ ก็เหลือเจียแต่งครับเจียแต่ง เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวจะแต่งเรียบร้อยต่อไปครับ เชื่อมใบ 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 คีบลู่น้ำครับผม วันนี้มา นี่ก็เหมือนกันครับผมต้องเชื่อมสปอตเชื่อมเป็นจุด เพื่อจะไม่ให้ ดึง เหล็กบางแล้วก็ไม่ให้ลูกยางไหม้นะลูกยางด้านในจะไม่ได้ไหม้ นะครับ บางคนช่างบางคนทำให้ทำเชื่อมลากยาวเลยลูกยางไหม้หมด คุณต้องคิดเผื่อ อะไรจะเกิดขึ้นภายภาคหน้านะครับผม คิดเผื่ออะไรจะเกิดขึ้นภายภาคหน้าข้อดีข้อเสีย เป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่ฉันเชื่อมได้ฉันเชื่อมเป็น ไม่ครับผมนะ ลูกยางไหม เชื่อมไปจุดก็พอนะครับ เชื่อมไปจุดก็พอ ทีนี้เราจะเชื่อมกี่จุดเล็งฮะ ไม่ใช่นักเลงนะครับเล็งแนว เล็งแนวนะครับ alignment นะครับผมไม่ใช่นักเลงนะ เล็ง เชื่อมแค่นี้พอครับ ลูกยางจะได้ไม่ไหม้นะ มา เคาะดูปล่อยให้เย็นโอเค เชื่อมอีกนิดนึง จบครับผมชิ้นนี้จบ เรียบร้อยนะครับเหลือเจาะรูสล็อต เจียชิ้นงานพ่นสี ส่งลูกค้าครับผม ตัวที่2ขึ้นเวทีต่อหลังจากนี้ครับ ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาผมจะเร่งทำให้อย่างโดยเร็วครับเครื่องนี้ ก็เร่งเช่นกันตอนบ่ายเป็นเครื่องนวดข้าวครับ Rice Threshing Machine ตอนเช้าเป็นไฟ About Fly About นะครับโซ่ใส่เรียบร้อย เครื่องวิดีโอผมก๊อฟนนท์ขอบคุณลูกค้าที่ยังซื้องาน และผมจะรับคอมเมนต์เพื่อปรับปรุงงานให้ดีขึ้นไปแล้วครับผมทุกท่านครับ 11 นาฬิกาพระตีกองเพลตึมตึม ตัว 3,000 ครับ3ตัว 9,000 จัดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ